สวัสดีครับ ผมดร.ศุภมิตร เตชะมนตรีกุล ผู้สมัครนายกสมาคมผู้ตรวจสอบภายในแห่งประเทศไทยเบอร์ 1วันนี้ผมจะขออนุญาตมาแนะนำตัวพร้อมทั้งทีมงานคณะกรรมการบริหารอีก 5 ท่านนะครับ ส่วนของตัวผมเองนะครับปัจจุบันผมเป็นกรรมการคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์กลต.และเป็นกรรมการ ของสภามหาวิทยาลัย จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนอกจากนั้นแล้วผมก็เป็นกรรมการอยู่ในคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรและคณะกรรมการประเมินคุณภาพผู้ตรวจสอบภายในภาครัฐของกรมบัญชีกลางด้วยนะครับ ผมมาเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของสมาคมผู้ตรวจสอบภายในนะครับและ ได้เคยเป็นอุปนายกของสมาคมนี้มาก่อนเมื่อหลายสิบปีที่แล้วนะครับ ด้วยความตั้งใจนะครับที่อยากจะเข้ามาเพื่อพัฒนาสมาคมให้มีความแข็งแกร่งยิ่งขึ้นนะครับจากประสบการณ์และ คุณวุฒิพร้อมทั้ง ตำแหน่งที่มีอยู่ในวันนี้ครับ สำหรับวุฒิบัตรที่ผมมีก็ผมก็เป็น CIA นะครับแล้วก็เป็น CRMA และเป็น CPA ด้วยนะครับ ถัดไปสมาชิกท่านที่ 1ที่จะมาเป็นกรรมการบริหารของผมก็คือคุณไพรัตน์ศรีวิไลฤทธิ์นะครับปัจจุบันท่านเป็นเลขานุการของคณะกรรมการ ธนาคารทิสโก้นะครับนอกจากนั้นแล้วท่านก็อยู่ในตำแหน่งของผู้อำนวยการสายตรวจสอบภายในเป็นระยะเวลา นานพอสมควรครับ ท่านมีวุฒิบัตรหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านที่เกี่ยวกับการตรวจสอบภายในและในด้านอื่นๆนะครับท่านเป็น CIA ด้วยครับ ท่านจะมาดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการอบรมนะครับเรื่องของการพัฒนาหลักสูตรแล้วก็เรื่องของการที่จะไปสู่ในเรื่องของวุฒิบัตรต่างๆนะครับอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนที่ท่านมาช่วยทีมบริหารของเราดูแลในเรื่องนี้โดยเฉพาะ ท่านที่ เป็นสมาชิกท่านที่3นะครับของกลุ่มของเราก็คือคุณวัฒนาวรวงศ์ทัศน์นะครับ ท่านเป็น ผู้ตรวจสอบภายในอิสระนะครับท่านมีดีกรีเป็น CIA นะฮะ ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการกลางของสมาคมผู้ตรวจสอบภายในอยู่ด้วยนะครับท่านจะมาดูแลในเรื่องของการพัฒนาคุณภาพของทางด้านสมาชิกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ IA นะครับผู้ตรวจสอบภายในในองค์กรและในเรื่องของ IA outsource นะครับอันนี้ก็จะเป็น ความรับผิดชอบหลักของท่านนะครับ ในท่านที่ 4 ถัดไปนะครับก็คือคุณสุวรรณาเจนสวัสดิ์พงศ์นะครับปัจจุบันท่านเป็น CAE ของทางด้านมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านมีวุฒิบัตรเป็น CIA ด้วยนะครับท่านก็จะเข้ามาดูแลพัฒนาในเรื่องของบุคลากรและระบบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการประเมินคุณภาพนะครับ ในภาพนี้เนี่ยเรามีความต้องการค่อนข้างมากในปัจจุบันนะครับนอกเหนือจากนั้นแล้วท่านเองก็จะเข้ามาช่วยส่งเสริมให้หลักสูตรในเรื่องของการตรวจสอบภายในนะครับก็จะ เข้ามามีบทบาทมากขึ้นกับมหาวิทยาลัยต่างๆนะครับทั้งนี้โดยความร่วมมือกับ ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่เราก็จะพยายามขยายเครือข่ายแล้วก็เข้าไปสู่ระดับของมหาวิทยาลัยเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อให้ผู้ที่สนใจในแง่ของการตรวจสอบภายในมี career path ที่เหมาะสมนะครับ ท่านที่5นะครับก็คือคุณลาวัลย์ทิพย์แสงนะครับปัจจุบันท่านเป็นผู้บริหารอาวุโส ฝ่ายตรวจสอบภายในของ CPF นะครับท่านจะเข้ามาช่วยดูแลในส่วนของสมาชิกนะครับมีเรื่องของกิจกรรมระหว่างสมาชิกนะครับมีเรื่องของการประชาสัมพันธ์ให้ทั่วถึงนะครับตลอดจนในเรื่องของการใช้ประโยชน์ให้เต็มที่กับการที่เราไปเป็นสมาชิกของทาง IIA นะครับ ท่านที่6นะครับก็คือคุณโชติสนธิวัฒนานนท์นะครับท่านเป็นอดีตผู้บริหารของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและปัจจุบันนี้ท่านเป็นกรรมการตรวจสอบอยู่ที่ AI Energy บริษัทในตลาดหลักทรัพย์ท่าน จะเข้ามาช่วยดูแลในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการสนับสนุนในทีมบริหารนะครับงานสำนักงานต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลด้านเลขาธิการนะฮะ แล้วก็ในแง่ของการบริหารจัดการทรัพยากรแล้วก็รวมถึงตัวบุคลากรในสำนักงานด้วยนะครับ เรา เอง มีความพร้อมในการที่จะมา ปฏิบัติหน้าที่ช่วยให้สมาคมเนี่ยเดินหน้าไปสู่ทิศทางที่เหมาะสมนะครับ